สวัสดีครับ อยู่กับช่อง navybike อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาคุยกับเพื่อนๆในหัวข้อ รีวิวน้ำมันเครื่องกรุ๊ปสามบวกและสี่บวกนะครับ จะมีตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ให้เราไปดูไปด้วยกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับตัวแรกครับน้ำมันเครื่องกรุ๊ปสามบวกนะครับผม ก็เป็นน้ำมันเครื่อง Valvoline วี อาร์ วัน Racing นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์ร้อยนะครับผม base oil กรุ๊ปสามบวกสี่นะครับ เป็นกรุ๊ปสามบวกสี่ความหนืด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ครับ เอ พี ไอ เอส เอ็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาในราคาถูกสุดนะครับ ก็ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับผม ซึ่งราคาที่ผมนำมาทั้งหมด อ่า ก็เอามาจาก Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ถูกกว่าหรือแพงกว่านี้ก็บวกลบกันไปเลยนะครับ ตัวที่สองครับผมก็เป็นน้ำมันเครื่อง เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ Sportech น้ำมันเครื่องแบรนด์ไทยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับ base oil กรุ๊ปสามบวกห้านะครับ เป็นกรุ๊ปสามบวกห้าเอสเตอร์นะครับ ความหนืดนะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เอ พี ไอ เอส เอ็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาในราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม ตัวต่อไปครับเป็นน้ำมันเครื่องโมตุล เจ็ดพันหนึ่ง หรือหมูตุนน้ำแดงนั่นเองนะครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อย base oil กรุ๊ปสามบวกห้านะครับ ความหนืด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เอ พี ไอ เอส เอ็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับผม ก็ตัวนี้เพื่อนๆคงน่าจะใช้นะครับ ใช้กันเยอะนะครับ ก็ราคาประมาณนี้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ บวกลบกันไปนะครับ ก็สำหรับน้ำมันกรุ๊ปสามบวกก็จะมีอยู่สามตัวนี้นะครับ Valvoline นะครับ วี อาร์ วัน Racing นะครับ เอ็ม เอ็ม ซี Sportech แล้วก็โมตุล เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ ซึ่ง เอ็ม เอ็ม ซี กับโมตุลนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคู่แฝดกันเลยนะครับผม เพราะว่าใช้ base oil เดียวกันนะครับ กรุ๊ปเดียวกันสามบวกห้านะครับ แต่ว่าถ้าดูจาก การใช้งานแล้วนะครับผม ก็ถือว่า เจ็ดพันหนึ่ง ยังดีกว่านิดหน่อยนะครับ ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะลื่นไหลลื่นนะครับ ยาวๆไปจนประมาณสัก สี่พัน นะครับ สี่พัน ส่วน เอ็ม เอ็ม ซี ก็สัก สามพัน นะครับ ก็จะเริ่ม เริ่มไม่ลื่นแล้วนะครับผม ตัวนี้ แต่ก็ราคาไล่เลี่ยกันนะครับ ถูกกว่านิดหน่อยนะครับ สำหรับโมตุล เจ็ดพันหนึ่ง แต่ถ้าซื้อร้านนะครับ Official อะไรพวกนี้อาจจะแพงกว่านี้นะครับ อาจจะ สี่ร้อย นิดๆได้นะครับผม แล้วแต่ร้านนะครับผม ก็ลองดูนะครับ ซื้อร้านที่ไว้ใจได้นะครับ ร้านที่มีใบ Certificate นะครับผม หรือตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของโมตุลดีกว่านะครับผม โอเคครับเรามาดูน้ำมันเครื่องต่อไปนะครับเป็นกรุ๊ปสี่บวกนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับตัวแรกครับผมก็เป็นแน่นอนครับ พี ที ที Superbike นะครับ Racing นะครับผมตัวนี้ก็น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันนะครับ Base Oil Group สี่บวกห้านะครับเป็น พี เอ โอ บวก Ester นะครับตัวนี้ ความหนืดอยู่ที่ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เอ พี ไอ เอส เอ็น นะครับ JASO เอ็ม เอ ทู ตัวนี้ก็ได้มาในราคาหกร้อยเก้าสิบนะครับตัวนี้ ตัวนี้ต้องยอมรับว่าเป็น อ่าเรียกได้ว่าสูสีนะครับกับโมตุล สามร้อย วี เลยนะครับผมใช้งานดีมากนะครับถ้าใครว่า ปตทไม่ดีนะครับผมขอให้เว้นไว้สักตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวกระป๋องฟ้านี่นะครับเป็นน้ำมันที่ แจ๋วมากเลยนะครับผม กรุ๊ปสี่บวกห้าลื่นๆเลยนะครับตัวนี้นะครับทนมากเลย ตัวต่อไปครับ น้ำมันเครื่อง Repsol Moto Racing นะครับผมก็เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันนะครับ Base Oil Group สี่บวกห้านะครับผมตัวนี้ก็เป็นกรุ๊ปสี่บวกห้านะครับ ความหนืด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ครับ เอ พี ไอ เอส เอ็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับตัวนี้ก็อาจจะแพงขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบก็ หาซื้อเอานะครับตามร้านนะครับตัวนี้อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับผม ตัวต่อไปครับเป็น Sunoco Red Fox นะครับผม Sunoco Red Fox ก็น้ำมันเครื่องของแดนประดิบนะครับผม แน่นอนครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเหมือนกันนะครับ Base Oil Group สี่บวกห้านะครับความหนืด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับเหมือนเดิมนะครับ เอ พี ไอ เอส เอ็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับผมราคาก็เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ ต่อไปครับเป็นน้ำมันเครื่อง Amsoil Matic นะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับตัวนี้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับผลิตและจำหน่ายบริษัทแห่งเดียวในโลกนะครับอยู่ที่สหรัฐนะครับ Base Oil Group สี่บวกห้านะครับ ความหนืด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผม เอ พี ไอ เอส เอ็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับตัวนี้ก็จะ แพงขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นเก้าร้อยเก้าสิบนะครับผมแต่ ทางแบรนด์เขารับประกันว่าสามารถใช้ได้หนึ่งปีนะครับผม หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับเพราะว่าเขามีค่า ที บี เอ็น ถึง สิบเอ็ด นะครับผมมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง สูงมากนะครับผมสูงที่สุดในบรรดาน้ำมันเครื่อง ที่มีค่า ที บี เอ็น สูงแล้วนะครับ ตัวต่อไปครับน้ำมันเครื่อง Idemitsu นะครับ Nano Pro น้ำมันเครื่องจากแดนประดิบเหมือนเดิมนะครับผม เอ พี ไอ ก็ ไม่ได้แจ้งไว้นะครับถ้าเป็นแดนประดิบนะครับก็เป็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับ Base Oil ก็กรุ๊ปสี่บวกห้าเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวนี้มีความหนืดเดียวนะครับผมไม่มีอื่นแล้วนะครับมีแค่ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็ถูกลงมาหน่อยนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องที่ได้ กรุ๊ปสี่บวกห้าแต่ราคาสามร้อยเจ็ดสิบนะครับอาจจะบวกลบกันไปนะครับผมแต่เท่าที่ผมหาได้ก็เป็นตัวนี้นะครับสามร้อยเจ็ดสิบนะครับ ตัวต่อไปครับเป็นน้ำมันเครื่อง Lebanon Motorbike นะครับ Racing ตัวนี้นะครับ ของเยอรมันนะครับ ตัวนี้เยอรมัน น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับผม base oil กรุ๊ปสี่บวกห้านะครับความหนืด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เอ พี ไอ เอส เอ็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับก็ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อยากเหมือนกันครับ ต้องหาร้านหรือที่บริษัทหรือนำเข้ามานะครับ ตัวนี้ถ้าพูดถึง เกรดของเยอรมันนะครับ สามารถเรียกว่าน้ำมันสังเคราะห์ร้อยได้เลยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นกรุ๊ปสี่ขึ้นมาแล้วนะครับผม แต่ถ้า สำหรับเยอรมันนะครับ น้ำมันอะไรก็ตามถ้าเป็น ถ้าไม่ใช่กรุ๊ปสี่ขึ้นไปนะครับ เขาไม่เขาห้ามเรียกน้ำมันสังเคราะห์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ ผมผิดกฎหมายนะครับ แต่ถ้าเป็น อเมริกาไทยยุโรปอะไรพวกนี้นะครับ เขายัง ถือว่ากรุ๊ปสามเป็นสังเคราะห์ร้อยได้นะครับผม แต่เยอรมันไม่ได้นะครับ เยอรมันไม่ได้ก็ต้องเป็นกรุ๊ปสี่นะครับ บวกห้ากรุ๊ปสี่นี่ก็ มาจากการสังเคราะห์ในห้องแลบนะครับผม พี เอ โอ นะครับ Poly Alpha Olefin นั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็แถมให้อีกตัวหนึ่งครับ น้ำมันเครื่องตัวท็อปสุดนะครับ คือน้ำมันเครื่องกรุ๊ปห้านะครับผม ก็คือเจ้าโมตุน สามร้อย วี นั่นเองนะครับผม น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับ น้ำมันเทพนะครับ base oil กรุ๊ปห้าล้วนนะครับ ความหนืด สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เอ พี ไอ เอส เอ็น JASO เอ็ม เอ ทู นะครับ ก็ลิตรเท่าที่เคยซื้อมานะครับ ก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับผม อาจจะมีถูกกว่านี้หรืออาจจะแพงกว่านี้นะครับ บางบางร้านก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มีนะครับ หรือ บางร้านถ้าถ้าถูกก็น่าจะสัก เก้าร้อย นะครับ ถ้าเขามาลดราคานะครับผมก็ ลองหาซื้อดูนะครับ ร้านที่เขานำเข้ามาขายนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ขายแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ กรมธุรกิจพลังงานนะครับ ก็อยู่ที่ว่า จะนำเข้ามานะครับ ในการแข่งขันหรือสปอนเซอร์หรืออะไรยังไงนะก็ตามนะครับ เราก็สามารถนำมาซื้อมาลองได้นะครับผมสำหรับ น้ำมันเครื่องเทพนะครับกรุ๊ปห้าล้วนนะครับ โมตุน สามร้อย วี ครับผม โอเคครับผมก็จบไปนะครับสำหรับรีวิวน้ำมันเครื่องกรุ๊ปสามบวกและสี่บวกนะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับผมมีประมาณนี้เท่าที่ทราบหรือว่าดูจาก เอ็ม เอส เอส ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือนะครับที่ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับ ก็จะเป็น กรุ๊ปสามล้วนกับกรุ๊ปสี่ล้วนนะครับผม กรุ๊ปสามล้วนก็มีหลายตัวนะครับที่เป็น สังเคราะห์ร้อยขึ้นไปนะครับ ส่วนกรุ๊ปสี่ล้วนนะครับ เจ้าดังก็จะเป็น Liqui Moly นะครับผม Liqui Moly ก็จะเป็นกรุ๊ปสี่ล้วนบวก Additive นะครับ ก็ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับฉะนั้น เพื่อนที่ถามมาว่ามีน้ำมันเครื่องที่กรุ๊ปสามบวกกับสี่บวกมีตัวไหนบ้างนะครับผมก็ สรุปให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับชอบแบรนด์ไหนก็ซื้อแบรนด์นั้นนะครับผม มีตังในกระเป๋าเท่าไหร่ก็ซื้อตามนั้นได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการที่จะเลือกใช้นะครับน้ำมันเครื่อง ถ้าชอบกรุ๊ปสามบวกนะครับหรือสี่บวกนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนช่วยกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีคอมเมนต์อะไรก็ทิ้งไว้ได้นะครับผมจะมาตอบให้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆขับขี่รถอย่างปลอดภัยระมัดระวังกันเช่นเคยนะครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรฝากเพื่อนช่วยติดตามรับชมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ